เก่า เนาะ5 รูปแม่ชี32 คน แม่พราหมณ์1 คน พ่อพราหมณ์อีก6 คน รวมเป็น142 รูปคนเนาะอันนี้อยู่น้ำกันเนาะ โอ้ยจะเป็นอบอุ่นหลวงตาว่าแต่ว่าเพิ่นก็มาขออยู่ได้ <coughs> จันหน่อยก็มาขอ วัดสว่าง จันหน่อยเพิ่นก็จอกๆมาแล้วก็โหลหลวงตาเพิ่นก็บ่ว่าหยังได ไข่ๆเพิ่นท่วงนะแต่เพิ่นบ่กล้าเว้า <laughs> จันหน่อย เป็นตะเบิ่งตะเบิ่งหลวงตาก็ดิ บัดสิมาบวชหลวงพุ่นลอยบกมาวันนี้แหมก่อนสิได้บวช เอิกได้ไหวจักหน่อยเติบอยู่ จอว่าสุดท้ายโยมแม่มันก็เลย เอาไปเข้าหาหลวงตาหลวงตาไปจำพรรษาอยู่บ้าน <laughs> บัดสุดท้ายแล้วจังได้มาบวชจังซี่นะ คักเติบจังว่า จักเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังผิดบ่ล่ะ ลอยบกบัดนี้แม่ เงิดบ่ <laughs> เนาะ จักแม่นเทพหรือจะแม่นอีหยังแล้ว เฮ็ดให้บืนบกบืนบากมา จังซี่นะ <laughs> เนาะทางวัดเนี่ยในวัดนี่แน่บ่แม่น 4-5 วัดอยู่บ่ เพิ่น มาขอนั่นจังซี่นะเพราะฉะนั้นเนาะ จังค่อยพิจารณากันหลวงตา บ่เว้าอีหยังหลายดอกก็อนุโมทนา ปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา เราได้ยินผู้ใดใครก็ตามสร้างสมอบรมคุณงามความดีใดๆทั้งโลก เราจะดูทางโทรศัพท์ เราก็ดูได้ง่ายทุกวันนี้ แต่ว่าหลวงตาเบิ่งบ่เป็น <laughs> ได้แต่โทรกับหลับเงิดบ่ จักแม่นหยังเบิ่งบ่เป็นอีหลี บ่คุ้นบ่เคยอีหลี จังซี่นะหรือตามโทรทัศน์ก็ดี หรือเราได้ยินข่าวคนนั้นสร้างคุณงามความดีใดๆก็ตาม เขาประชาสัมพันธ์ประกาศคนนั้นทำมานั้นคนนี้ทำมานี้ก็ดีเป็นต้น เราก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาเพราะฉะนั้นหลวงตา พร้อมคณะสงฆ์ถ้าหลวงตาไม่อยู่ครูบาอาจารย์ก็อนุโมทนามหาพงษ์พันธ์บ้างปู่กอบบ้างเป็นต้น มหาธนาวุฒิบ้าง ก็ อนุโมทนากันอยู่อย่างนี้เพื่ออะไร ไม่ได้อวดอ้างใคร ไม่ได้เพื่อให้คนอื่น คิดอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ มันเป็นการอนุโมทนาบุญแม้เราไม่ได้ทำเราก็มีส่วนร่วม ในบุญในกุศลนั้น มันก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้ที่ได้ร่วมอนุโมทนา สูตรสรุปสั้นๆคือดีใจกับผู้สร้างความดี เห็นบ่ มันก็ปลื้มอกปลื้มใจอุปมาเหมือนลูกสำเร็จการศึกษา ได้ทำการทำงานพ่อแม่ก็อิ่มใจเห็นบ่ ญาติ ได้โชคลาภอะไรต่างๆก็ตามเราก็ดีใจ ใครได้ดีอะไรต่างๆเราก็ปลื้มใจอันนี้คือบุญ เห็นบ่ เพราะฉะนั้น <coughs> การอนุโมทนาบุญไม่ใช่อวดอ้างย้ำอีก ไม่ใช่เพื่อประโยชน์อย่างอื่น เป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศล ญาติโยม <coughs> บางทีโอนปัจจัยมาอย่างนี้ไม่ได้มา พอเราอนุโมทนาเมื่อท่านได้ยินท่านก็ยิ่งปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจ และนอกจากนั้นญาติพี่น้องถ้ารู้ว่าคนนั้นทำบุญคนนี้ทำบุญ อันนั้นบ้างอันนี้บ้างที่นั้นบ้างที่นี้บ้าง ก็ได้มีความปลื้มอกปลื้มใจเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นบุญเป็นกุศล ที่สมควรจะอนุโมทนาเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภอนุโมทนาบุญมาในวันนี้ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะด้วยอานุภาพ บารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาบำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ญาติเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีขอจงมีแต่ความสุข ความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกรูปทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวัจจันโตสัมภโร โค วิน สตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุ เต คายุโกภวะ ภิวัง เลสเนจังมุตตาปัญจายโน จัต โร ธรรม วัฏันติอายุวัน สุขัง ปะ ลังเต อัต สุขิตาวิรุณาปุตตังสเน โร คาสุขิตาโหทัสสะ สัง ยันติเพภวตุสัม ขันโตสัมปเทวตาสัมปพุทธัง เว นัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัม คลังราคันโตสัพพเทวตา ปธรรมานุภาเวนัสตาโส ภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมภเทวตัง ปัสสังฆา นุ ภาเว นัสตาโสติ ภ วันตุเต อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัจจยากุณุตาราจาริโย ตาจยาตากาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทัง ราชเทวตายโมเมตามโนสัจจมาจตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีหนตุปัญญานิปากตานิเมสุขังจติวิทัง เปทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุติเจนะจกิปังสุรเปเจวตันุปดานาเจตนัง ยาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวายตาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินา ตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุตาธิปาวโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจ สังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธั ภะคะวัน อภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต อวกาสังโฆ สังฆังนะมา มิ